สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มีแผนมาตกปลากระสูบนะครับวันนี้ก็เตรียมคัน อุปกรณ์มาเป็นชุด ยู แอล นะครับ ก็จะเป็นคันของซีเซอร์นะครับรอกไดว่าอัลฟาก็จะมาหาตกกระสูบ ไม้ของเรานี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ตกกันครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อปลายางซิลแซบนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะตอนนี้ผมก็เตรียมมาอยู่ สามสีมีสีเขียวหางแดงนะครับแล้วก็มี สีใสหางแดงแล้วก็จะมีสีทองหางแดงแต่หลักๆน่าจะได้ใช้สีทองกับสีเขียวเนี่ยแหละครับ วันนี้ก็วางแผนไว้เดี๋ยว มาแล้วครับกระสูบ ใสสวยเลยนะครับ เป็นกระสูบจุดนะครับ นี่ครับ มาแล้วไซส์สวยเลย เป็นปลายางนะครับตัวนี้ เฮ้ยมันตามกัดสีเขียวดีนะ นี่ครับโดนแล้ว มาอีกแล้ว ปล่อยให้ถึงพื้นนะครับ แล้วก็ สีเขียวนะตัวนี้ เป็นหัวจิก สามจุดห้า กรัมนะครับใส่ปลายางสีเขียว